สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บมะม่วงไปขาย
สี่
เขาสั่งยี่สิบโล
ห้า
โลละยี่สิบบาท
แปดเก้ายี่สิบ
ให้แม่ค้าเขา
สอง
เอาไปขายโลละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ให้เขาเพิ่มอีก
สี่หกเจ็ด
หกถุงร้อยหนึ่ง
สี่เก้าสามสิบ สามเอ็ด
ให้เขาได้กำไร
สองสามสาม
เราขายไม่เป็น
สามสี่สามห้า
ก็ยังดีกว่าให้เขามาเก็บไปกิน
หก สามแปดสามเก้า
แต่ปีนี้
สี่สิบ
รู้สึกว่าจะขายพอได้อยู่
สี่สิบ
ถ้าเขาไม่เก็บ
หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
เยอะ ต้นมันใหญ่
อันนี้ โจตันดับ
กะว่าถ้า
สี่
ฝนตก
สี่
จะมาปลูก
สี่เจ็ด
ข้าวโพด
แปดสี่เก้าห้าสิบหนึ่ง
ขาย
ห้าสอง ห้าสาม
ไฟก็มาถึงแล้ว
สี่ห้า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 หก
ขายก็ขายไม่เป็นนอกจากเขาสั่ง
ห้าแปดห้าเก้า
แล้วเขา มาซื้อ
สิบ
ซื้ออย่างนี้เลยเหมือนมะม่วง
หนึ่งสอง สาม
ใครอยากได้ก็
สี่ หกห้า
โทร
หก
มาสั่ง
เจ็ดแปด
พอได้บ้าง
เก้า
ดีกว่าทิ้ง เปล่าๆ
งามเลย
ประมาณ ยี่สิบโลยี่สิบโล ถึงแล้วลูกมันใหญ่ ทางนี้ลูกน้อย
เจ็ดสิบ เจ็ดกับเพลย์เลย รวยกันรวยเพลย์ก็ตอนนี้
อืม
ของกี่ร้อย
เกือบ ครึ่งถุงปุ๋ย
เจ็ดกับเพลย์เลย
สองสามวันก็มาเก็บหนหนึ่ง
รวยเหรอ เจ็ดเลย
ทางนี้ลูกใหญ่หน่อย
หนึ่งเจ็ดสอง
เพราะไม่ค่อย
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า อันนี้ยังสวย เราเจ็ดเป็นวันโทน เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ได้แล้ว
เจ็ด
เกือบถุงปุ๋ย
ร้อย เก้าแปดสิบแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แปดสี่วันนี้จะนับแปดห้าหก แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
นับไปด้วย
เก้าสี่เก้าห้า
มันจะมีกี่ลูก
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าเป็ด
ขาดอีกสองลูกจะถึงร้อย
พอแล้วนูอนุมุยนูแบบเรียก
อย่านะครับอย่านะพี่ เราที่พูดพอ โอ้ยลูกเลย
อยู่อีกเยอะ
พอได้อยู่โลร้อยสองร้อยลูก ร้อยกับสองร้อย
ได้พอซื้อกับข้าว
โอ้ยมึน โอ้ยมึนเจ้
ขายได้ก็ กับข้าววันหนึ่งก็หมดแล้วตังสองสามร้อย วันหนึ่งใช้ ขนาดทุกวันนี้งานศพงานบวชงานแต่งไม่มี
เมื่อพอโยตะเลียถือในเรื่อยเนาะ มันบอลเลียถือเนาะ
นี่หยกทุก หยกทุกปีกระตูมตามมือเลย ไม่ต้องเบรกไปเบรกมา รากิ่งตัวคน รึกเลิงบานมุจกาแต่งตุ้ยนี่รอกระบอง
แต่น้ำหนึ่งถือทุตาตาตรุยเนื่อยทุ ตารุยสัน
บานไปจูรดำ โจลโจล เคยยังจิตดำก็เคยบางนี่เขาปรึกมาลุบตังไตแค่ เงยไต เอา ไม้สอยเอบเอาไว้
นี่ก็ลูกผมเยอะเลย ทุกท่าน ก็ขับไปกิโลให้
อืม
นั่นเราใส่ได้
ดักตะปีเดิมว่า
เด็กมาอยู่ โจทย์แบบเบาเลย
รกรุงรัง สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้มา ชั่งมะม่วงให้เขา สั่ง สิบห้าโล นู่มากิโล
ปี
สองโลแค่นั้นเอง เงินก็หายากไปเก็บก็ยาก ซอยกว่าจะได้
เอาแล้วทำงานก่อน มาเลย
มือพอง ไหลป่าสวย
ดูอยู่
ดูด้วยกลัวโดน
สิบ สิบลูก
มามาจากไปไหม
เรอนี่ไปกับตาไปไปซื้อขนมบานเซลเซล
ตาหาเสื้อใส่ก่อน เดี๋ยวหาเสื้อ
คนขายก็ เขาก็เอาไปขายเพื่อได้กำไรบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างเราก็ ไปเก็บก็ยากถ้าเก็บง่ายโอ้ แถมให้เขาแล้วแถมให้เขาอีก แต่เก็บยากซอยยาก ซอยกว่าจะได้ทีละอันทีละอัน ร้อนก็ร้อนแบกมาอีก นั่งพับเพียบ ชั่งมะม่วง มะม่วงเด้อจ้ะมะม่วงเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากซื้อ ผู้ใดอยากเอามะม่วงเด้อจ้ะ
อยากกระตุ้ยแล้ว
เตវាមានអាទូចមានអាធំ
แปด ไม่หกอันแปด สิบโล
สิบกิโล
พลังมือสั่นแน่นอน ติดคอ
ไม่แน่ใจอีกช่างไหม
อืมรับไปก็เวียเวียเวียเมียหลังคนท้องไหมนะ
อ่า สิบโล
สอง สิบสี่
เกินที่đãไปเดินขีดเยอะมา
มันจะลงมา
เรียมเกินขีดเรียนแต่
กี้กระเทมต่างหาก
อันนู้นก็อันนู้นก็เกินเฮ้ยอ่ะพี่เป็นเป็นนู่นสิบหก อีกกิโลนึง
นอบ้านจ้า
หนอบานตั้งโอ้ยเต้า เจยัว
ตั้งรถนู่นไม่แต่
มือสวยสวยกรม
ไหน
นี่แค่นี้
อ๋อเดี๋ยว
มือฟัง
ตั้งอยู่ก็รถนู่น
เออ ตั้งมันกิโล
อันนี้สิบสิบหกแล้ว เจ็ด อันนี้สิบเจ็ดกิโลแล้ว
เป็นเฟซแต่นี่โซ่
หนอก็รับ อันนี้สิบแปดเนาะ
แปดกิโลครับ
แปดกิโลใจมือกิโล
เดี๋ยวปีปี
มีเงินลง
ตัวยัว นู่นน้อง กระเป๋า
<laughs> ทะลังมือทำไมติด
เออเพื่อนน้อง
โอ้แม่ค้า กลัวช่างผิดช่างแล้วช่างอีก กลัวขาดทุนเขา
เนาะ
นอก็ดักโตน้องท้องรุยทะลังทำไมจริงมีเมียประมาณกี่โล
เดี๋ยวได้พอแต่ไอ้นี่มันใหญ่ไงมันตกลงมาข้างล่างอันนี้อันนี้ไปดับกิโลอันนี้สอง
เออช่างใหม่อีก
คุณกี
ได้ตุนกีใครกีทาโกงกี
อืม
กันเนี่ยนี่กินอยู่กับมุ้ยกินกิโลเครื่องน้องปรัมกิโลปรัมกิโลใบดอกบ้านสบาย
สี่
ដាក់ថងដាក់ថងเครื่องปรัมกิโลปรัมกิโล ไปไหน บอกตาก่อน
เจ็ดกิโล กิโลกับอีกครึ่ง เฮ้ยสิบเจ็ดกิโล
ฮะ เตราร้อย
เอาก็ครบแล้วไงอันนี้สิบกับสิบเจ็ดก็สิบห้า ก็ห้าแถมหนึ่งไงใช่ไหมห้าแถมหนึ่ง
เออ ก็
สิบก็แถมสอง
แทบ
สิบห้าก็แถมสาม
เออใบ
สิบเจ็ดก็เป็นสิบแปดกิโลใช่ไหม
ใบกิเลม เออ
สามสิบห้าหกเจ็ดสิบแปดอันนี้เจ็ดกิโล
งั้นเราตีปีกิโล
อันนี้เจ็ดเจ็ดเฮ้ยเราติดมากิโล
ติดมากิโลอีก ตรงในคาตรงปีเนี่ยนี่
<laughs> เมื่อกี้นับสองแล้วพ่อบอกว่าแม่นแปดให้ร้อยนี่ก็เลยอยู่ใจนี่ก็
มาก็
เอาก็พ่อทักบอกว่าเกิน
เราก็ถ้าสิบหกร้อยเพิ่มที่สิบแปด
ก็สิบแปดมันก็ถูกแล้วไง สิบแปดก็ถูกแล้วฉันก็นึกว่าฉันนับผิด <laughs> มากิโล
เออเออเนาะกิโล หนึ่งสี่สามสี่หนึ่งหก
กระเพาะสิบแปดกิโลเฮ้ย
<laughs>
ตุกมันของไอ้กีสันติของจะเตือนมวิ่ง ถูกเลยสิบแปดกิโลห้าสิบห้าแถมสาม <laughs>
แปดกิโลเดียวมือหาเติบ
อะไรมันก็สดใจ
เออ ก็กี่ใบกิโลกันกอดสะได้
โอ้ก็ได้
เนี่ยลวกนางคาจูนนางคาคลัน มาแบ่งเงยอ้อยกี่
จะลุกมาที่ตรัมบ้าน
สามร้อยเด้ ก็ห้า กิโลละยี่สิบบาทห้า
เออ
เออแต่ตอนวัวฉันไม่ไปไหน ลีโมโตโลโตโตโต
โอ้แม่ค้า
บริลุที่ตรัมที่บ้านจะเกรล
แม่ค้าไม่เคยขายของโอ้โห
แม่ค้าพอค่ะ
ไปกิโลนี่ก็เจ็บกับ
เอออะไรกันไม่
สิบกิโลดูสิ
สิบห้ากิโลห้าสิบห้ากิโล
เห็นนะมีเกิด บ้านที่
เรียนจบถึงปริญญาตรี
เต้พ่อนะทักพ่ออันนี้เสร็จแล้วสิบห้า
นับ นับไม่ถูก
แปดกิโล
สิบแปดกิโล อันนี้ของยายเสือ
มีเมียนรถซาเล้งเอาอย่ามาอยู่บ้านเลย
เออดักดักไอ้ลูกอิงตกมัน
มีเจริญนะเจ๊แต่เยอะรถซาเล้งเอาอยู่บ้านเลย
เองไปไหนไหนบอกตาก่อนไม่ต้องไปกันโฮโรเมเองกับยาย
เจ๊เต้า
มันขาดตุ่มมากี่เพลง
นับ
หน้าถุง
ช่างให้คนอื่นเขา
ตาลีนกันนะ
อืม
เวียมันนี่เต้เดลทงไงเวียดัด
กิโลเค็ม
อันนี้ของเตือ
เออลองเป๊ะกิโล
ครบแล้ว
ยกช่องดัก
ปีกิโลโอ้ยอ้อยเวียมันใบกิโลอ่ะตุยตุยอ้อยเต้า ว่าตุย
จากที่โคมตัว
อันนี้กรีดแล้ว
ยืดทองดักเซ็งกับยัว
อันนี้ให้บ้านให้
เออ
พอแล้ว แต่เสด็จก็ นี่ที่กันเต็มยมตาตันเกิดมาอยู่ อ่ะ
ลูกบ้านตุยนะ
อ่ะมามาแล้วค่ะ
นี่ก็เอ็นตุยมวยน้องเดินลุกลายกันนะ
คนมารับของ
กันสิบแปดกิโลทำยี่สิบกว่ากำลังเกิดขึ้น
เกินเฮ้ยประมาณทำหน่อย
เต้ คลองเฮ้ยคลองตีนี่มือพันแองฟังมาลดโอ้บัก นี่กี่นายกี่นายเตรียมปรับ ไม่ยากเลย
แม่ค้า รับจ้างทั่วสารทิศ <laughs> เหมาไปขายสามร้อยบาท
ตามมะม่วง ลองดูก่อนว่าจะได้กำไรบ้างไหมหรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยว
สิบแปดกิโล
ไปคุยกัน
เออคุยคุยคุยกันไม่ยากหรอก เออมันยากเต้มันจะสบายโอ้ยแต่บ้านบ้านแต่
แต่อัดบาตุ้มไปโล